สวัสดีครับ วันนี้ร้านชมพูอินเทอร์เน็ตนะครับ มานำเสนอเครื่องคอมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ Acer ไอ สาม สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ เอ็ม นะครับ แรม แปด กิก เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกนะครับ เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้แบตเก็บไฟประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ตัวนี้กำลังต่อ ออกจอนะครับ ออกจออีกจอนอกอีกจอหนึ่งนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้งานทั่วไปแล้วก็เล่นเกมได้บ้างเล็กๆน้อยๆเล่นเกมอย่างเช่นในนี้นะครับ เล่นอ่า Roblox นะครับ เกมเล็กๆ เด็กๆเล่นนะครับ หรือจะเล่นเกมต่างๆ สภาพเครื่อง test หมดทุกอย่างแล้วนะครับ คีย์บอร์ดใช้ได้ปกติพอร์ตใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ วันนี้ร้านชมพูอินเทอร์เน็ตก็ ขายในราคา รับหน้าร้านนะครับ สามพันห้าร้อย บาทถ้วนนะครับ แต่ถ้า ส่งเก็บปลายทางนะครับ ก็ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ของแถมก็จะมีเมาส์นะครับ เมาส์เป็นของใหม่นะครับ แล้วก็กระเป๋าผ้านะครับ กระเป๋าเป๋าผ้านี่ก็เป็นของใหม่ แล้วก็มี แผ่นรองเมาส์นะครับ แผ่นรองเมาส์นะครับ เอาไปใช้นะครับ